สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกคนนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมเอาชีวิตรอดนะครับ ในโลกที่เราตัวจิ๋วเท่าแมลงนะครับ โดยที่วันนี้ครับมีเบเกตเข้ามาร่วมเป็นเป็นทาสนะครับ
ยอมแมวยอมแมว
ฮัลโหล
มึงกวนตีนกูอะฮะมึงกวนตีนกูอะก็วันนี้ครับเราจะมาเอาชีวิตรอดโดยที่เราจะเริ่มต้นกันใหม่นะเพราะว่าเกมเนี้ยสำหรับเกม Grounded มันอัปเดตไปไกลมากนะครับแล้วก็
ไกลมากๆเลยตอนเนี้ย
เออมันมีตัวโน้นตัวนี้ตัวนั้นมาเยอะนะครับ แล้วก็ save เก่าเนี่ยมันไม่สามารถเอามาเล่นได้นะครับ ก็เลยเราจะต้องเริ่มเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดเลยนะครับแม่แต่ว่าวันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญอย่างเบเกตอยู่แล้วไปเบเกตลุย
วอตผมเพิ่งเคยเล่นเกมนี้ครั้งแรก
ไม่ใช่ว่าเราเชี่ยวชาญเหรอวะ
เราเราเราเชี่ยวชาญเหรอวะไอพี่ไง
ใช่ใช่กูเชี่ยวชาญมากๆเลย
อุ้ย
โอเค
เอ้า
เบเกตดูดูมด
ต่อยมันต่อยต่อย
ไม่ต่อยเราเหี้ยแล้ว
มึงระวังมันเรียกพวกอะไรนะ
ต่อย
มันเรียกพวกนะระวัง
Few ants in your day?
อย่าให้มันเรียกเข้าไปต่อยมัน
เออ
เราจะต่อยก็ต่อยให้มันตาย
ต่อยมัน
อือ
โอ้ย
อืมแย่
ดึงห่วง
ชิ้นส่วนมดแดง
เอ้ยมดแดงมันมีเลือดปะวะ
เออสีเขียวไงหัวเขียวเขียวอะเมื่อกี้
ไม่รู้
เอ่อไม่มีอ่ะกูเคยบี้หลายตัวเมื่อก่อนมันไม่มีหรอก
แต่กูเคยกินตูดมดแดงที่มันเปรี้ยวมากเลยไอ้มดแดงตัวใหญ่ๆอ่ะ
เย้
เหม็นแต่โคตรเหม็นเลยเหี้ย
เออมันจะเปรี้ยวๆอ่ะพี่เคยกินปะ
จะกินทำไมอ่ะไม่เคย
ข้าวมีให้กินไม่กิน
ก็สมัยเด็กๆอ่ะ
เคยกินแต่ยำไข่มดแดง
โอ๊ย
อืมสูมดแดง
เชื่อพี่มึงอยากกวนตีนกูดิมึงเลิกฟาดกันได้ปะโอเคไปเกตมาทีนี้เดี๋ยวพี่จะสอน
ไม่ทำอะไรพี่
ตอนนี้คือเราเนี่ยตัวเล็กใช่ป่ะ เราต้องหาพวกที่แบบ เนี่ยมันเป็นอะไรโง่ๆพวกเนี้ย
Lighten up, Boggs.
เช่นเอ่อใบพืชพวกเนี้ย หรือว่าต้นถั่วอะไรเงี้ยเอาไปวิจัยก่อนว่าแต่ละของแต่ละอย่างอ่ะสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างเข้าใจป่ะ
โอ
อ่า
้
เราต้องมาก่อนมานี่มานี่มานี่ เช่นยกตัวอย่าง
Whoa.
นี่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  ตัวอย่างเก็บหินมาใช่ป่ะนี่เราต้องเอามาวิจัย
อะไร เอาหินไปวิจัยเหรอ
ใช่เอาหินมาวิจัย เราจะวิจัยได้แค่สามอันต่อหนึ่งครั้ง
แมง
สายเอ็นมึงได้ยินป่ะ
มึง มึงอัจฉริยะจนถึงขนาดทำอะไรอย่างเงี้ยมึงไม่รู้จักหินนี่นะพวกเหี้ย
เอาตัวย่อเล็กลงได้แต่ไม่รู้จะคิด
ไอ้เหี้ยไม่รู้จักหินไม่รู้จักมดแดงว่ะเอาเรื่องวิทยาศาสตร์
เอ้ยมึง ไอพี่มึง research อะไรอยู่เนี่ย
อะไร
เออสปริงดีมากนั่นคือต้น
อืม
รีเสิร์ชหินนี่
ถั่วนะ
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูขอ้ต่อกูขอต่อเราต้อง research ใบพืชก่อนอันนี้
รู้สึกฉลรู้สึกฉลาด
หินได้ไหม
หินหินใส่ไปแล้ว อืมฉลาด
เห็ดกูมีเห็ดกูมีเห็ด
โอเคหลักๆเลยคือเนี่ยเราได้ของสำคัญมาแล้วก็คือแบบเออหินแล้วก็ไอ้ต้นถั่วใช่ป่ะต้นถั่วนี่คือไม้แทนไม้ไปเกต
โอ้
เจอตัวมอด
ส่วนอันนี้ก็จะเป็น เงอ
Someone get that poor dude a tissue.
เอ้เราสามารถ
ทุบมันทุบมัน
No
ไอ้เหี้ย
โอ
no
จะเป็นกูแห้วะไม่จริง
เจ้ามอด
เมื่อกี้คือมอดเหรอ
ทุบทุบมันทุบมัน
โอ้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 
ตัวระเบิดตัวระเบิด
ที่นี่ไม่มีสันติที่นี่มีแต่คนฝ่า
เดี๋ยวบอกมึงเจอได้เจอไอ้เหี้ยตัวเหี้ยนั่นน่ะ
<laughs>
เราจะรู้เราคือผู้ล่าฝ่ายตู้สูงล่าฝ่ายเดียว
เอาล่ะ
แมงแมงมุมเหรอ
ภารกิจที่สองไปเกต
เฮ้ยเหี้ย มึงว่ามันอัปเดตตะขาบมายังวะ
มันอัพมาแล้วเปล่า
เออเออน่าจะมีแล้วป่ะ
มันมันมีพวกอะไรชุด
ตะขาบนี่โคตรตะตะขาบนี่โคตรเหี้ยเลยนะตะขาบเนี่ย
มีด้วงมีอะไรด้วยนะเดี๋ยวนี้
มันมันมีโคตรแมงมุมเชี่ยอะไรด้วยอะ
เออมีแมงมุมด้วยอ่ะ
อะไรไปเก็บมานี่
What the fuck is it going?
มองพี่นะพี่คือตัวนี้ ไปเกตมองมาที่ กูจะกูจะตายกูจะตายไปเกตมองไปที่ข้างบนเห็นป่ะ เนี่ยมันจะมีพวกน้ำค้างเห็นไหมเราต้องหา
อ๋อ
Okay, that is definitely not.
ว่าใบไหน
คือ
จากนั้นนี่เราก็สับน้ำค้างก็จะร่วงลงมาแล้วก็ดื่มเพื่อสุขภาพที่
อ้าว
No lemon crime, but
ยั่งยืน
อ๋อสับสับโคนเหรอ
แบบนี้ไง ใช่เราต้องสับโคนเราต้องมองมองข้างบนเห็นป่ะเนี่ย
โอ
บูมกิ้นน้ำป่ะบูม
โอ้ยกูเป็นโรคโอ้ยกูกินน้ำเป็นโรค
ตอนแล้วพี่ไปกินน้ำสกปรกทำไมพี่ไปกินน้ำโคลน
บูมมา
อุ้ย
I'm
บูมอยู่ไหนเนี่ย
ท้องร่วง
famished.
เนี่ยกูอยู่ตรงนี้เลย
ไอ้บูมนี่ตัวไหนวะ
เขาอยู่ข้างหลังพี่
อ๋อ
กูตัว
เขาเป็น
บูม
ผู้หญิงไง
ผู้หญิงเขาเป็นผู้หญิง
นี่นี่ตัวนี้น้ำน้ำบูมมากิน ไม่แบ่งอย่าไปอย่าไปแบ่งให้พีมันนะ
แต่ผม
มีน้ำดีๆไหม
นี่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 อย่าไปแบ่งให้พี
เมื่อกี้กูกินน้ำ
That tastes really good.
โสโครกไปเมื่อกี้
ตอนนี้ผมหิวข้าว
ในน้ำ
เชือกทำไงวะกูจำไม่ได้
กูได้ขวานแล้ว
กูได้ขวานละ
เชือกเราต้องใช้ไฟเบอร์ไฟเบอร์ทำไงอ่ะกูลืมแล้วเนี่ย
เออกูทำไปละ
ไอ้นี่ป่ะ เนี่ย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 
อ่ะกูได้ขวานละ
ไปนู้นไม่ใช่เหรอต้องไปเก็บจากพื้นนะ
ใช่ไหมอ๋อไอ้ต้นต้นพืชนี่ใช่ป่ะ
เออ
อ๋อนี่คือไฟเบอร์ใช้สามอันเสร็จกูละไอพีเป็นสนมากเลยอะบูม เราต่อย
ส่วนไหลก็
ต่อยแม่งเลยดีไหม
ก็คาบของอยู่
ใช่เออไปเกตมาดิ
เออมาดูดิสาระ
อ้าว มันไม่จริงผมปลาโค้นทอผมมันหายไป
ไปเกตมาเล่นด้วยกันเรามาเล่นด้วยกัน
ใช่ใช่ต้องเล่นด้วยกัน
เราก็อยู่ด้วยกันนะพี่
ใช่เราต้องเล่นด้วยกัน
เราก็อยู่ด้วยกันนะ
ฆ่ามันดิฆ่ามันดิเออ
อืมไม้บองไม้บอง
<laughs> บอก
เฮ้ยตัวจี๊ด
อืมเอ้ยไอ้ตัวนี้ตัวเงอะเงอะ
อืม
มันสามารถเก็บไปปิ้งย่างได้นะ
เปรี้ยนะ
ใช่มันคือตัวเฮียอะไรนะเมื่อกี้
เปรี้ย
ไม่ใช่แมงหวี่เหรอ
เปรี้ย
กูได้ยินเสียงคล้ายๆยุง เอ๊ะนั่นผึ้งหรือแมงวันนี่เฮียอะไรวะเนี่ย
ยุงด้วยเออ
ไอ้เหี้ยทำให้ชีวิตยุ่งยากเกินไปไอ้เหี้ย
ฮะ
เห็นไหมมันดูดหมดตัว
เสียบหลอดดูดเลยนะตัวมึงอะ
โอ้นี่มันดงเห็ดนี่นะมานี่มา
โอ
ไหน้
นี่ไง
โอ้ยนี่สปิกสปิกสปิก
โอ้เห็ดโอ้เห็ด้
โอ เห็ดเห็ดนี้สามารถเอาไปกินได้
แบ่งแบ่งแบ่ง แบ่งแบ่งกันนะ
ของดีเลยเออของดี
ใช่ใช่แบ่งๆกัน
Ugh. I've had worse, I guess.
นี่กู ได้ละ
Worse than my mom's Brussels sprouts.
ขาดหินนี่ก้อนหนึ่ง อ่ะ
I have limits.
โอ้กูได้ละ
I guess I thought I did.
เอ้า ขาดอีกสองก้อนเลยเอ๊ะเราต้อง เราต้องทำอะไรนะบูมนะ
เราต้องหาพื้นที่สำหรับอยู่คืนนี้ก่อนด้วย
อ๋อใช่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 
ใช่เพราะตอนคืนมันจะมีเอ่อ
ตอนคืนมันจะมีไอ้นั่นวิ่งมา
<laughs> เจ้านั่นน่ะ
ไอ้นั่นเลย
ไอ้นั่นสามารถเขย่าแล้วตกลงจากต้นไม้ได้ด้วยนะ
<laughs>
มึงจำตอนนี้มันตัดต้นไม้ไม่ได้ ฉลาดหาแม่เกม
กูกูจำไม่ได้แล้วกูจำอะไรไม่ค่อยได้แล้วช่วงนี้ เอ๊ะอยู่ไหนกันเนี่ยอืมโอเคสีชมพูนั่นบูมสีม่วงคือเบเกต
อยู่ข้างๆมึงอะ
โอ้เหรอ
อยู่ข้างๆมึงอะ
ไปเก็บพยายามเก็บไอ้พวกสปิกเนี่ยไว้เยอะๆแล้วก็หินตามพื้นมันมีค่ามากเลยนะเราต้องทำอะไรนะ analyze pebble ใช่ไหมหิน เราต้องเอาหินไปสแกนน่ะ
เอออย่าไปทางนู้นนะกูเห็นต้นไม้ขยับใหญ่ๆแต่ว่ามองไปไม่ใช่พวกมึง
เฮ้ย ไอพี่ไปดูดิ
ไอ้เชี่ยนั่น
เออได้
นั่นมันใหญ่แมงมุมไม่ใช่เหรอ
ไหน
ไหน
นั่นน่ะหน้ามึงอ่ะนั่นใหญ่แมงมุมมันอ่ะเออ
น่ากลัวนะ อ๋อเออว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูดูแป๊บ
เออเออใช่ใช่ใช่
กูบอกมันวิ่งมามึงตายนะเกิดใหม่วิ่งเก็บของนะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้เป็นเอ่อ
ใช่
นั่นแล้วไม่ใช่ไหม
เต่าทอง
แมงมุมแมงมุมทั้งนั้นเลย
<laughs> ตัว ดู
โอ้
เนี่ย
ตัว
โอ้ติด
ตัวมันเริ่มเลยล่ะ
เฮ้ย สับสับดิสับดิเราชอบต้องใช้ใยแมงมุมไม่ใช่เหรอ
เออใช่ใช่ยายมุมดีดีมันดี
เออเอามาเอามามามา ของดีของดี
ดีมาขโมยดีกว่าปะ ขโมยใหญ่
เออ
เนี่ยฟันได้
มันจะ
What's happening?
ได้ปะ มึงได้ปะ
ได้ได้กูได้มาสองอันละ
เดี๋ยวเราต้องทำอะไรนะ ทำที่ปิ้งย่างใช่ไหม
เสียงอะไรวะ
อ๋อใช่เราเราต้องวิ่งไปหาดอกที่ทำให้เราบินได้ก่อน
อุ้ย
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
What?
หนี หนีเร็ว
<laughs>
มาวิ่งมาทางนี้วิ่งมาทางนี้ไอผีวิ่งไปไหนอะ
พี่ไอพี่มึงไปตรงนี้ทำไมเรา
กู กูกูมาตัดใจแมงมุม
ระวังโดนแมงมุมตัด
เอ๊ะ
อยู่ข้างๆกูเลย
ทำไม ทำไมกราฟิกกูมันเบลอได้ขนาดนี้ อันนั้นคือแมงมุมใช่ไหม
<laughs> ก็ใช่ไง
เฮ้ย มาแล้วเฮ้ย
ไม่น่ากลัวหรอกแมงมุมพวกนี้มันเป็นสัตว์ไม่กินเนื้อเชื่อกูมันกินแมลง
อย่านะอย่านะอย่ารอมันนะตายห่านะ
มันเป็นสัตว์กินคนน่ะ
มันกินแมลงเฮียมันไม่กินคนหรอก
เรานี่แหละแมลง นับเป็นแมลงอย่างหนึ่ง
เรามีเนื้อนะ
มนุษย์ถ้าเปลี่ยนก็เป็นแมลง
<laughs>
<laughs>
ไปเก็บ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 
แม่ลง
เฮ้ยโอ้โห เออนั่นแหละฆ่าพวกนี้ไว้ดีมาก
อืมตายกระจอก
เราต้องเอาพวกเออคล้ายๆกับ เนื้อมันเอาไปปิ้งใช่ไหมกูจำได้เราจะสร้างบ้านตรงไหนดีวะบูม
นี่ไงสร้างในเปลือกหอยไหม
มีเปลือกหอยด้วยเหรอ
ไหนวะ
อ๋อ ความเห็นได้
ตอนนี้กูอยากเอาเอาไอหินไปสแกนก่อนอะ มึงมึงจำทางได้ปะ
Good thing I'm hungry.
เราไม่จำเป็นต้องรีบสแกนก็ได้นะ
จริงเหรอ
ใช่ เราแค่ต้องเอาชีวิตรอดอะ
อืม เดี๋ยวมันจะค่ำแล้วดิตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ดูได้ยังไงวะ
ดูได้ยังไงวะ
เออ
เออตอนนี้สิบสิบเอ็ดโมงสี่สิบสี่สองละ
รู้ได้ไง
เออไปกดแท็บดูอะเฮ้ยตัวอะไรอะ
เฮียเฮียเสียงเฮียอะไรวะ
เฮ้ย
อะไร
What's happening?
โอ้ยโอ้ย
วุ้ทีนี้กูเกือบตายเฮีย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลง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 
Run away.
เฮียแมลงสาบชั่วเฮียกระจัว
โคตรสาบเลย
ไอ้เฮียดุชิบหาย
โคตรสาบ
เฮ้ยแต่เราล่อมันขึ้นมาข้างบนป่ะ
เราทำชุดมันได้ไหม
โอ้ทำบั๊กเหรอ
อาจจะ โคตรสาบเหมือนมันนะ
เย้ย
นี่มันนี่มันตัวใหม่นี่หว่า
อืมกูตีอุ้ยตีไม่เข้าเลยตีไม่เข้าเลย
แมลง ตัวหุ้ยตัวลาวาลาวาลาวานี่ตัวเฮียอะไรวะ
โอ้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 
โอ้ โอ้เฮ้ยมันไปเรียกพ่อมาแล้ว
ไหนพ่อมันไหนพ่อมัน
ไหน
Oh.
เฮียนี่ตัวผู้
<laughs> ขบวนเหี้ยตัวใครตัวมันเลย
<laughs> กูไปแล้ว โอ้โอ้
โอ้ยเกือบตายมันมันมันงับกูทีเดียวเกือบตาย
เออไอ้เหี้ยแม่งโคตรเจ็บเลยเว้ย
อยู่ที่สูงเข้าไว้อยู่อยู่ที่สูงเข้าไว้พวกโง่อยู่บนใบพืชใบไม้เราจะสร้างบ้านในนี้เหรอ ไอ้เหี้ยมดมดสงสัยทำเหี้ยอะไรมดกัดกันดิ
กัดไม่ถึงอะดิกระจอก
กูกูไม่ได้คิดผิดใช่ไหมว่ามันกำลังจะกัดต้นพืชเราอยู่อะ ฮะกูไม่ได้คิดผิดใช่ไหมไอพี
แต่มันตัดต้นพืชได้นะ
มันกำลังตัดต้นไม้เราอยู่ใช่ไหม
เออมันตัดต้นพืช เอ้ยมันตัดต้นกูต่างหาก
มันตัดต้นไม้ต้นที่มึงยืนอยู่ไอพี ไอ้เหี้ย
ฉลาดทำไมเนี่ย
Not good. Please help!
ตายแล้วมันฉลาด ดูที
เออ
เออมันไปแล้วไปแล้วไปแล้วมันมันชุบได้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 
ไอ้เหี้ยตัวที่อยู่บนหัวกูนี่ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอไอตัวที่งับต้นไม้กูไปละ
มั่นใจ
Let me help, Willow.
โอเค ไอพี่เราต้องหนีเลยนะ
ใช่เราต้องหนีละ
มันมีอยู่ตัวอยู่ข้างหลังกูนะ
Well, that was a near-death experience.
ไปไปมันไม่สนใจกู
โอเคโอเคโอเค
ผมกำลังหลงกับพวกพี่ที่ย้อนยังไงเจอกันแล้ว
ไอ้เครื่องนี้ทำเชี่ยอะไรได้นะกูลืมละ
เออเราต้องมาเปิดไฟปะจำไม่ได้
เสียงเชี่ยอะไรเนี่ย ไปหายบูมรวมรวมเรารวมแก๊งก่อนรวมแก๊งก่อน
ไปหาบูมละ
มามา
ไอ้เบเกตมึงตายไปเหรอ
regroup regroup
ไม่ผมอยู่
กูจะหากตายคนเดียวแม่งมันกัดต้นไม้กู
ผมผมแค่วิ่งกลับไป research หินนี่
กูบอกเดี๋ยวมันฉลาดอ่ะ
โอเคตอนนี้มันให้เรา craft bandage แล้วก็เพลปเด็กแอค bandage นะ bandage ทำไงวะ ใช้ไฟเบอร์แล้วก็ยางไม้อ๋อเราต้องใช้ยางไม้
สวยสวย ตอน
ตอนนี้ทำอะไรได้
ตอนนี้ ตอนนี้ทำให้เราบินได้ ดอก
โอ้
ไหนวะ
นี่ไง
ดันเดดันเดเลียน
เอ้ยมัน อันนั้นต้น clover ไม่ใช่เหรอบูมเราต้องใช้ต้นที่แบบมีพุ่มพุ่ม
ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่มันมันคือต้นพุ่มไง
อ๋อเหรอ
อ่า
โอเคโอเคโอเค
เนี่ยต้นพุ่มเนี่ย
อืม
อืมต้นไหนนะ ไอ้กูได้ยินเสียงนั่นแมงวันหรือยุงวะเนี่ย
เฮ้ยมาลองมาดูตรงกูไหม
ไอ้เหี้ยใต้น้ำนี่มีอะไรวะ
มีทางไปด้วย
แป๊บนึงนะกูกูสำรวจใต้น้ำตรงนี้
โอ้น้ำน้ำค้าง ขอหยดหนึ่ง
นี่อะไรอ่ะ
นี่บิน ระบม
<laughs> ชึบ บูมเดี๋ยวเราช่วยหา ช่วยกันหาไอ้เหี้ยนี่ดีกว่า อย่างไม้
แล้วน้ำไปไหนแล้ววะ
แล้วไอ้เบเกตมึงเลิกไปล่อไอ้เหี้ยแมลงนะทีนี้นะมึงมาเล่นด้วยกันเบเกต
เอามาอยู่แมลงมาอยู่ตรงนี้เหรอ
เออเราคราฟอะไรได้อีกวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ภารกิจแม้เราไปสำรวจมิสเตอร์เลียน
มัน ช่างหัวภารกิจเราเออใครจะเอา spear มั้ง
สเปียร์
เออเอา
เออเอาไหมบูมเอาไหม
กูทำได้กูได้กูกูทำได้กูทำได้อยู่
ตัวอะไรขว้างหินนะจีอะ
โอเคงั้นกูเอากูทำ spear มาก่อนนะ
อืม
ยูหู
ทำ ทำได้หมด
<laughs> เหมือนอยู่ในสนามเด็กเล่นเลยเราจะทำไงดีกับคืนนี้ดีคืนนี้เราจะนอนกันที่ไหนดี
เออ นี่บนหัวน่ะไปเอาหรือยังอ่ะ
อ๋อ
นั่นน่ะไปเอาดอกนั้นดิไปตัดต้นไม้มันดิไปตัดตกมาแบ่งดอกนั้นกันด้วย
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
โอ้ย
ชื่อ
มันเก็บมันเก็บ stack stack กันได้นะ
โอ้ย
เอ่อถ้าเราหยิบไม่ถึงเราเอาก้อนหินปาได้นะ
ตัดมันทิ้งตัดมันลงมาเลยตัดมันลงมาเลย
จริงเหรอ
เออตัดมันลงมาเลย
โอ้
ตัดกันระวังระวังโดนตีกันเอง
ขอให้ตัดไม่ใช่ทุบ
ระวังตีโดนกันเองนะ
อ๋อมันมันต้อง มันต้องใช้ช้อปปิ้งอ๋อกูลืมค้าไปนี่
อ่ะ
โอเคกูได้ละ
จะพังละจะพังละ
อืม
โอเคหักแล้ว โอเค
Inventory อ่ะกูได้ที่ตัดไม้ละ
ไหนวะหัวมันอยู่ไหนวะ
เอ๊ะ
ไปเกตได้แล้ว
ผมได้แล้ว
กูขอไอ้นี่กูได้แล้วกูได้แล้วอุปกรณ์สำหรับบิน <laughs> แล้วมันมันต้องมันต้องกดใช้ป่ะบูมหรือว่ามัน
ขอบ้างไง
ก็
ล่อนได้เลย
ก็คือกระโดดไปแล้วกดชิปเลย ต้องกดต้องกดที่มันค้างไว้ด้วยให้มันขึ้นคำสั่งด้านขวาก่อนนะ
โอเค ได้เลย
ไม่งั้นโดดไปตายห่า
อืม เราจะเอายังไงดีวันนี้มึงกินน้ำกันยัง
วันนี้เหรอหาแหล่งน้ำก่อนไหม
เฮียแหล่งน้ำเนี่ยนะ มึงมองบนต้นไม้กันได้ไหมวันเนี้ย สักวันหนึ่ง
ทำไมเหรอ นอนบนต้นไม้เหรอ
<laughs> ไม่ใช่แบบหมายถึง ไอ้แหล่งไม้ไอ้ เขาเรียกว่าไงอะเออยางไม้แล้วก็
ยางไม้เหรอ ตามมากูรู้กูรู้
แล้วอาหารนะ
อาหารเราต้องกินไอ้พวกเห็ดเห็ดโง่ๆไง
ต้องกินเห็ดไปก่อนจนกว่าเราจะ
I'm not picky.
ฆ่าฆ่ามดมาย่างได้
Oh no.
โอ้ย แล้วเราจะสร้างไอ้เตาปิ้งยังไงวะเรามีเนื้ออยู่ใช่ไหม
กูจำได้มันมี location ที่เราเคยสร้างบ้านอยู่
เออกูกูมีแหล่งยางไม้ด้วยนะมาหากูไหม
มึงรู้ได้ไง
เออกูเดินผ่านมาเรื่อยๆแล้วมันเจอ
ได้เลยกูเชื่อมึง แล้วเสียงเฮียอะไรวะมึงมึงไม่ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆจริงเหรอ
แค่ตรงกูอะ
ไอพี่มันพี่มันอยู่บนหัวมึงอะ
เนี่ยเนี่ยเจมเป็นก้อนเลยเห็นไหมมาดูดิ
ตัวตัวตัวเฮียอะไรอยู่บนหัวมึง
เออเราก็ต้องเล่นระวังระวังไงตรงแถวแถวนี้มันน่าจะเป็นถิ่นแมงมุมอ่ะแต่แต่เรามาฟาร์มได้
โอเคโอเคโอเค นี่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  กูมีค้อนกูมีค้อน
กูได้ bandage ละกูฟาร์มได้ละ
เออ
เชี่ย
อะไร
อะไร
โอ้ยโอ้ยพวกเห็บพวกเห็บพวกนี้แทงได้อืมอืมอืมโอเค
หยิบเห็ดมากิน
มันคือเห็ด
ไม่ใช่เห็ด เห็บ
เห็บ
เห็บหมา
<laughs> เห็ด
แต่ทำไมกูได้ยินเสียงมันใหญ่มากเลยวะ
เออว่ามันพูดกับเราอยู่เลยกำลังสื่อสารอะ
ข้างบนนี้แน่ๆเลยวะ
มีเห็ดเพียบเลย
เฮ้ยเห็บเห็บ
เฮ้ยเห็บหมา
เห็บเกาะหน้า
อืมอืมโอ้ยกี่ตัวเนี่ย อือ จุก
โอ้
เออ
แถวนี้ยางมาเยอะเจม
เออ โอเค ใครมีใครเลือดลดมั่งยกเว้นกู
เออกู
เออกูลดนะ
กูปั๊มยาเต็มไปละ
โอเค เออเก็บยางได้เก็บยาง
Just the worst.
เดี๋ยวไปพร้อมกันก็ได้
Well, it's definitely not a sausage.
ให้หน้าบูมเนี่ยเห็นไหมซากแอปเปิลอะ
You all gotta stop.
ได้
ปิดปุ๊บ
ไอ้เหี้ย
มดมันกินกันอยู่อะเราอาจจะกินได้นะ
แย่งมดแดกเหรอ
เออเฮ้ยกินได้เนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอใจ
เอาแต่ต้องใช้ใช้ใช้ขวานเลเวลสองมาสับปะ
เออว่ะ
โอ้ยเชี่ยเอ้ยกูแค่อยากจะกินแอปเปิลนิดเดียวเอง
โอ้โนแต่เรากินได้นะแต่ฆ่ามดก่อนไหม
แล้วใครไปตีมดวะน่ะ
เฮ้ยกูกูกูขอโทษ
โอ้
เฮ้ยกูรับผิดชอบเองไม่เป็นไร
no
เออต้องเออมันมันจะฆ่ากันคนเดียวเนี่ย
Oh, it's getting dark.
ก็คือคนที่ตีมัน
Probably find somewhere
กูหนึ่งหนึ่งกับมันเอง
มึงน่าจะหนึ่งต่อเท่าไหร่ไม่รู้
เอ๊ะเกมนี้มีน้ำหนักปะวะ
อุ้ยเจ็บเจ็บ
เกมนี้มันหนักไหมไม่มีใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ น่าจะไม่มีมั้งมีแค่ช่องเต็ม
เฮ้ยโอ้ยมีน้ำค้างหล่นลงมาเสร็จกูละ
เฮ้ยนี่มันโอริโอพวกมึงทุบกินได้นะเนี่ย
เนี่ยหรอ
เออโอริโอ
เออว่ะใช่ป่ะ
เออว่ะ
มันใช้คอนเวลสอง
เฮ้ย
โอ้นี่ของกินจากคนหมดเลยนี่หว่า
เฮ้ยเจอศูนย์วิจัยแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ตรงนี้อยู่ตรงนี้เลย
โอ้ยทำไมตรงนี้มันโอ้โหที่เก็บปลูกโอ้โหตรงนี้ถั่วงอกเต็มไปหมดเลยดูดิ
เออมันคือ
เฮ้ยตรงนี้มันดีจังเลยน่าฟาร์มจัง
จริงทำไมตรงนี้มันดีจัง
เฮ้ย
เฮ้ย
ที่นี่อีกหมัดหน้าโง่
เฮ้ยไอ้บูมไม่ได้อะไรมา
ไปเดินเจอมีดอ่ะ
อุ้ยนี่มันมีดขั้นสอง
โว้
กูฮาฮัว
มันมีดขั้นสองโอเคบูมเป็นนักรบเฮ้ยกูทำกูทำที่นี่ปิ้งย่างได้ทุกคน
โว้โว้อยู่ตรงนี้เลย
อืม
น่าน่าปลอดภัยสุดๆกูลงไปสำรวจ
โอเค กูกำลังปิ้งย่างอยู่ใครมีเนื้อมาปิ้งย่างดิ
เออกูมีเนื้อมอดขาดน้ำเลี้ยงว่ะ
อ่ะกู <laughs> น้ำเชื้อ อ่ะกู drop ไปละ
ไหน
อ่ะ drop
โอเค thank
อ๋อนี่ไง
เฮ้ยไอ้เหี้ยมดมาไอ้เหี้ยมดแม่งมากินของที่เราปิ้ง
ก็อยากกินเหมือนกันเด้อมันอยากกินมันอยากกิน
มันหิว
อยากกินเหมือนกันเดี๋ยวนี้คืออะไร
เราไม่มีไฟ hover
กูว่าเราเราเรา save จุดไปแถวนี้ไหม
โอเคได้
โอ้ดีนะ
จุดเนี่ยเนี่ยกูตั้งไว้ละ
โอ้ที่ save ที่ save
แดกก่อน เราจะไปต่อไหมหรือว่าเราจะอยู่ตรงนี้เลยหรือจะลองไปดูอีกสักนิด
เออลองไปดูไหม
ครับ
เฮ้ยกูเจอแม่น้ำเดินมาเนี่ยนิดเดียวเองเจอทศกัณฐ์ด้วย
ทศกัณฐ์หมายความว่าอะไร
ลองมาดูดิมันเป็นยักษ์
Girth novels, comics, and Saturday morning cartoon. They're even making a movie.
เฮ้ยโอ้โหแถวนี้
I'm guessing he'll need more than just a head
อะไร
เชี่ย
It's okay.
เกมกูไม่เล่นเกมนี้แล้ว
อะไร
Moldork ripped his head off and threw it in a volcano, but the shamans resurrected him from a bucket of
อะไรวะ
ไม่ได้หลอกเกมอะไร
Whoa! Cause okay, cause in the books, Moldork
โอเคกูว่าไม่ควรอยู่ตรงนี้มากๆเลย
and there were no shamans and no bucket of blood.
จี้
เหี้ยแม่กูวิ่งหนีเลยจับเอาเลย
ไอ้เหี้ยมาช่วยกูก่อน
ไม่มีใครช่วยกันทั้งนั้น
โอ้โหแล้วพอมันตื่นมันตื่นหลายตัวเลยแย่ Help me
รีเสิร์ชหัวมด
ใครก็ได้สิบห้าวิกูจะตายสิบห้าวิกูจะตายแล้วทุกคน
<laughs>
เจมไม่มีใครช่วยมึงทั้งนั้น
ทุกคน
ไม่มีใครช่วยพี่ไม่มีใครช่วยพี่ได้
มันแมงสาบอยู่ตรงนั้นกูไม่ชอบอย่างแรงเลย
ทุกคนครับ
กูไม่ชอบแมงสาบเว้ย
เออกูว่าอาจจะต้องตายไปก่อนนะ
กูต้องตายเออ
เออแล้วรอเช้าแล้วค่อยไปเอาของ
โอ้เด้งเลยเฮ้ย
มันอยู่มันมาแล้วมันมาใกล้บ้านเราเลย
โอ้ไม่จริง
ใช่มัน
มาหลบมาหลบในศูนย์วิจัยไหมอาจจะเป็น safe zone นะ
ไม่มันอยู่มันมันอยู่ใกล้ศูนย์วิจัยเลยผม
มดมดยังเข้ามาไม่ได้เลยดูดิมันโคตร safe zone เลย
ผมออกมาผมโดนมันงับหน้าศูนย์วิจัย
ไม่จริง เฮ้ยกูมาแล้วทุกคน เจมมาแล้ว
มันอย่าออกไปนะมันอยู่บนหัวเรานี่มันอยู่ตรงยอดเขาบนหัวเรานี่
ไหนวะ
ดิปรากฏนอนดินี่หน้าบ้านเนี่ย
โอ้นอน
มันอยู่บนมันอยู่บนหัวเรา
หลับเลยไหมหลับเลย
หลับดิ
หลับหลับกันหมดเลย
พี่พี่มาหลับเร็ว
โอเคโอเค
หลับหลับ
หลับเลยไหมวันนี้
หลับแปดชั่วโมง
นอนหลับแปดชั่วโมง
โอ้
รอด
โอ้ตื่นมา
โอ้มืดกว่าเดิมอีก
ตื่นมาเมื่อวันนี้นอนนอนต่อได้ไหม
ไอ้เหี้ยนอนไม่ได้แล้ว
นอนไม่ได้มันหิว
อ๋อมันตีสี่แล้วนี่
อ๋อ เดี๋ยวผมขอไปเอาศพผมกัน
ชุดกูเปลี่ยนไปไหม
ปีนั้นศพผม
เฮ้ยโอ้บูมคาบไอชุดนี่ได้ด้วยเหรอ
รถใบ cover ไงไปตัดใบ cover แถวนี้ดิ
มันทำอะไรได้อ่ะ
เอ่อช่วยเพิ่ม defense กูว่าจากทีจากโดนทีเดียวให้กลายเป็นสองทีตายนะ
อ๋ออันนี้ใบ cover ใช่ปะ แล้วก็มีชุดมดใช่ไหม
เฮ้ย
อะไร
กูไม่ฆ่าลูกมัน มันมา
พอโดน
แล้วมึงไปฆ่ามันเหี้ยแล้ว
พ่อมันทิ่มไปอ่ะ
มึงตัวอะไรอ่ะตัวนั้นตัวอะไร
เออแมงมุมยักษ์ ตัวเบ้อเริ่มเลย
ฟังดูไม่ค่อยสนอหูเท่าไหร่เลย เออวันนี้เราจะไปไหนต่อบูม
วันนี้เราจะไปไหนต่อกูว่าไป เริ่มเริ่มต้องหาพวกเสบียงหาอะไรมาตุนก่อนเปล่า
เอางั้นใช่ไหม
เออเห็นด้วย
ผจญภัยไอพี่มึงมึงมีนี่ยังเนี่ยมึงมีชุดยังเนี่ย
ยังเลยทำให้หน่อยเลย
เออขั้นตอนแรกเลยนะเราต้องไปปลดล็อกขวานกับไอ้เหี้ยค้อนที่เป็นขั้นสองให้ได้เราจะได้มากินแอปเปิลกับไอ้เหี้ยเส้นใยตรงนี้ได้แซนด์วิชเนี่ย
เออ
ใช่โอริโอด้วยของฟรีเลย
ถ้าเราทำตรงนี้ได้เราจะหมดปัญหาเรื่องกินแล้วแล้วก็น้ำก็ไปหาพวกน้ำค้างแล้วก็แหล่งน้ำเอา
ตอนนี้คือน้ำกูหมดแล้ววะมึงมีสักหยดปะวะ
ต้องหา
โอ้นี่ไง
เหี้ยพวกกระจอก
ฮะ
ดิสตันไปดิเฮมโมฟอร์
มีใครยังหิวน้ำอีกไหมเนี่ย
พี่พีมันตบตีมดอยู่
เฮ้ยลุมเออลุมลุม
มีใคร
ตีได้ป่ะตรงข้างบนเนี่ยเอ้ยมันขึ้นมาไม่ได้พี่
กูทำชุดมดอ่ะพวกมึงกลัวตีมดเถอะ
ไม่ชุดมดมันต้องใช้มดมดทหารมันไม่ใช่มดธรรมดา
มันหนีมันหนีมันหนีคว้างออก
คอนสตันกู
พวกมึงจะไปไหนกันเนี่ยมึงบอกกูด้วยดิ
มึงดูดิวิเกต
เฮ้ย
ผมผมต้องผมต้องหาน้ำ
กูได้ยินเสียงอะไรสักอย่างหายใจอ่ะ
ผมต้องหาผมต้องหาน้ำผมจะตาย
แมงมุมหลับ
อุ้ยแมงมุมหลับไอ้เหี้ยผีมันตื่น
ฆ่าไหม
ไอ้เหี้ยผีมันตื่น
ฆ่าไหม
<laughs>
กูว่าถ้ามันหลุดออกมาได้โลกแตกเชื่อกูไหม
ไอ้ไอ้เหี้ยพีมันตื่นแล้วนะ อยู่ข้างล่างเราเองอะ
ถามไม่ได้ชื่ออะไร
<laughs> ชื่ออะไร
มันบั๊กจนกูสามารถตีหลังมาได้ปะ
เออได้ได้ได้ฆ่ามันโอ้แทงเลยโอเคบีวัน
เออได้ได้ได้ แทงได้แทงได้ปะ
ใช่เราชนะละ
แทงไม่เข้าอ่ะ
เออ
แทงไม่ได้ว่ะ
จริงเหรอมันหลับอยู่
เฮ้ย
เฮ้ย
ว้าย
ใจเย็นใจเย็น
มันบั๊กโอ้ละเฮ้ย
กูแย่เลยกูแย่
ที่ขวากันไว้ ไม่จริง
เฮ้ยเจมส์กันหายใจสามสิบนาที
ไม่ใช่กูเหี้ยบูม
เฮียกูต้องกดยอมตายก่อนให้มันหนีไปหาพวกมึง
เออ
อย่าไอ้เหี้ย ชิบหายละ
เจมส์เจมส์กันหายใจเจมส์เดี๋ยวมันได้กินมึง
โอเคกั้นหายใจ
สามสิบนาทีนะ
กั้นหนาแม่สามสิบนาที
เจมส์ทำเหี้ยอะไรกูจะตายอืม
เหี้ยนี่
กูวิ่งมาแล้วตกศพ
มึงว่ามึงว่ามันเห็นแล้วไหม
ไม่เห็นหรอก
หิวน้ำตาย
อ้าว
<laughs> มองท้องฟ้าไม่เห็นมีมันน้ำเลยไม่ได้อะไรเดียว
จับมันนอน เฮ้ย มันเหมือนมันเห็นกูพี่
เรื่องของมึงละ มึงรับผิดชอบตัวเองเว้ย
กูไม่รู้
มันไม่เห็นกู You can see me
เฮ้ยไอ้เหี้ยพี่
ไม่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 กูทิ้งมึงละ
มันเห็นกูหรือเปล่าวะ
ไม่รู้กูทิ้ง
มันทำอะไรอ่ะมันทำอะไรอยู่ตรงหน้ากูกูขยับไม่ได้เหี้ย
กูทิ้งมึง
ไอ้บูมแม่งไม่มาช่วยกูเลยเหรอ
ช่วยกูเฮียอะไรสัตว์กูโดนตีทีเดียวตายชุดเกราะไอ้เฮียอะไรไม่รู้
มีอะไรเอาอยู่ทั้งนั้นน่ะ
โอ โอเคแล้ว
เอ้า อะไรอ่ะเอ้าโดนโหโดนหมัดโหเกลียดหมัดว่ะเอ้ย
เออแถวนี้แถวนี้มันจะเป็นลูกโอ๊กไงที่เราตีแล้วก็จะกินนั่นไงเออวิ่งพาวิ่งมาหาไง
อ๋อเออใช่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 
อ๋อเรามาโชเวล
เหี้ยตัวนี้อืมสวย
โอ้
โย
ถ้าเราเจอลูกโอ๊กเราก็จะนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเนี่ยเอาค้อนตีนู่นมียางไม้ด้วยเห็นเปล่า
นี่ลูกโอ๊กนี่ลูกโอ๊ก
โอ
เออใช่แต่
ไอ้นี่แหล่งแห้ล่งแหล่งทำกินเราเลยตรงเนี้ย
เออจริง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  เราต้องเก็บลูกโอ๊กไปเยอะๆใช่ปะ
อืมทุบละ
ไอ้ฝาลูกโอ๊กที่จำไม่ผิดแม่งไร้สาระนะ แต่ไอ้เปลือกมันอะ เปลือกแม่งดี
ช่องของเต็ม
I know I'm a picky eater, but still.
Food.
เออนี่แหละรอดแล้วอ่ะ
โอ๊ก
Can't waste food. Can't waste food. Mm, can't waste food.
เฮ้ย ไม่ผิดเปลือกลูกโอ๊กมันเก็บไปทำกล่องนะบูมเดี๋ยวพี่เก็บเปลือกเองโอเคปะ
โอเค
อืม มึงเก็บให้เยอะที่สุดเท่าที่มึงจะทำได้เลยนะกูจะบอกให้
เนี่ยนะจุดฟาร์มก่อนเลย
จริง
ที่ถูกนะที่วิ่งมาตรงนี้ก่อนนะ
โอ้
แต่กูจำได้ว่านะใต้
กูเริ่มกูเริ่มจำได้แล้วกูเริ่มจำได้แล้ว
ใต้ต้นโอ๊กก็จะมีแมงมุมอยู่
เฮ้ยใต้ต้นโอ๊กมันจะมีศูนย์วิจัยที่เราต้องเข้าไปใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่เป็น quest อะ
ใช่แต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 ่ใต้ต้นโอ๊กจริงๆมันจะมีมันจะมีเยี่ยนั้นอยู่แมงมุมอยู่ข้างใน
อ๋อใช่ใช่ใช่
ฉลาดขึ้นนะ
รู้สึกฉลาด
น้ำผลไม้เพิ่มพลังเออกูจำได้ว่าถ้าวิ่งไปแถวๆนี้มันจะมีไอ้นี่เออเป็นเป็นเหมือนน้ำผลไม้ชิบหายละ
โอ้ชิต
โอ้โห ไม่ใช่กลัว
มันมันแค่แห่มันแค่แห่พวกเหี้ย
วิ่งเข้าไปในศูนย์วิจัยเป็นไงวะ ศูนย์วิจัยเป็นไงไอ้ศูนย์วิจัยกันได้อะโอ้โหไม่ได้ว่ะตายตาศูนย์วิจัย
หลบไปลึกๆลึกๆ
เนี่ยอยู่ลึกๆแล้ว
โดนไหม
เชี่ย
โดนป่ะ
ไม่โดนไม่โดน
โอ้เฮ้ยลุมแทงมันได้ ลุมแม่งเลยไหม
ไปแล้วไม่สนแล้ว
มันไม่สนละ
It goes without saying, but that is a big spider.
อ๋อมันไปกินมดอื
<laughs> I got some
เอ
ม
bad news for you, Max.
้ยเหี้ยโง
They're all going to be big.
่ ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย นั่นต่อใช่ไหม
ให้มันยิงยังใหญ่ไปหาพี่เจมส์เลย
ต่อด้วยเหรอ
เออมีต่อด้วยเหี้ย เราจะเราจะกลับบ้านพร้อมกับใยแมงมุมโอเค โอเคครับคุณผู้ชมครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับในเกม Grounded นะครับสำหรับเกมนี้ก็เราย้อนกลับมาเล่นนะครับโดยที่มัน patch มันอัพไปไกลมากๆนะครับก็อาจจะมึนๆนิดนึงนะครับขอเวลาตั้งหลักสัก สองสาม ตอนแล้วกันนะครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับใครจะดีก็ฝากกดไลค์สักนิดนะครับใครจะดีมากๆก็ฝากแชร์ด้วยนะครับน้องๆครับจะขอบคุณมากๆแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมนะครับไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้าในคลิปหน้าด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มทยอยลงคลิปกันอย่างบ้าคลั่งแล้วนะครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ารับชมนะครับช่วงนี้ผมก็เพิ่งหายจากหวัดร้ายนะครับแน่เสียงก็อาจจะแบบเหมือนติดมีอะไรติดจมูกอยู่นะครับเป็นประจำนะครับก็ขอบพระคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับรักทุกคนครับ